ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผลนะคะ หากคุณทำลายกฎแห่งกรรมนี้ ชาติหน้าจะไม่เกิดเป็นคนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะ แอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะ แอดจะรีบเอามาลงให้ เพราะว่าแอดจะลงแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่พอดีว่าแอดมี ภารกิจที่ต้องทำก็เลยต้องมาลงในวันนี้นะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ยังทันอยู่นะคะ อีกหลายวันอยู่นะคะ กว่าจะถึงวันที่ สิบหก เพราะฉะนั้นนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่โชคดีงวดที่แล้วนะคะ แตกสามตัวสองตัวเลยนะคะ ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างและก็สามตัวด้วยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ทางช่องนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง ถ้าเกิดใครดูจบคลิปแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทางช่องก็ มีตัวเลขมาฝากในวันนี้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ โทรมาหลายคนเลยนะคะ กลัวว่าจะหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ทัน แอดก็เลยรีบเอามาลงให้เลยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามา ดูช่องส่องหวย Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ แอดขออวยพรให้นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็โชคดีร่ำรวยตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ แอดเชื่อว่าในคลิปนี้ จะ มีโชคกันทุกคนเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ สวดมนต์วันละนิดนะคะ เพื่อที่จะเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะคะ ช่วงที่มีตัวเลขนะคะ แอดอาจจะโชว์ตัวเลขได้ไม่นานนะคะ ผิดกฎของช่อง YouTube เนาะ ใครไม่ทันก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ บางคนอาจจะเข้ามาดูว่าช่องส่องหวย Channel มันเข้าทุกงวดไหม เข้าจริงไหม ย้อนหลังดูได้เลยนะคะ บางคนอาจจะแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบซื้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ ก็มีความเสี่ยง ใครที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อีกตั้งหลายวันแน่ยังทันอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ ก่อนที่จะอั้น แล้วแอดก็เชื่อว่างวดนี้นะคะ บางคนอาจจะมีโชคใหญ่ แน่นอน อย่าลืม ดูแลสุขภาพ อย่าลืมดูแลพระในบ้าน อย่าลืมว่าโควิดยังไม่จบนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพล้างมือบ่อยๆนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยมีตัวเน้นตัวรองให้เห็นไหมคะว่าแถบด้านบนสีชมพูก็จะเน้นให้เลยนะคะ แล้วก็สามตัวก็จะมีตัวเน้นตัวรองนะคะ เลขวิ่งเลขออกกำลังกายก็จะมี ให้เลยนะคะ ใครที่ชอบวิ่งงวดที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงกลางจะเน้นให้สามตัวนะคะ แล้วก็สองตัวจะมีตัวเน้นตัวรองนะคะ ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ เผื่อว่าจะได้โชคดีนะคะ จะได้ทำบุญร่วมกันเนาะทำบุญที่ไหนก็ได้นะคะ ใครงบน้อยนะคะ เม็ดเดียวดูหน้านี้เลยนะคะ งวดนี้นะแอดชอบ เจ็ดสาม เก้าสาม หนึ่งแปด แอดชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์สาม แต่แอดฝันเห็นหนึ่งเก้านะคะ มันจะมาไหมลองดูนะคะ แอดก็จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หายังไม่ได้เลยนะคะหนึ่งเก้านะคะ เอาสามเจ็ดเจ็ดสามเก้าสามสามเก้านี่แหละ เอาค่ะ สำหรับตัวเลขแอดเอามาฝากนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ แอดขออวยพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ